ยังมีคนสงสัยนะครับ เรื่องการทำหมูสับนะเพื่อที่จะเป็นไส้ขนมโตเกียวนะครับ หมูสับเนี่ยเราจะไปใส่กับไส้กรอกนะใส่กับไส้ไข่ ใส่กับปูอัดนะครับ หรือใส่กับไส้อื่นที่เป็นไส้เค็มนะ ทีนี้มี แฟนเพจนะครับ ก็สงสัยเรื่องการทำหมูสับอยู่นะ ซึ่งที่จริงผมมีคลิป สอนทำหมูสับแล้วนะครับ แต่มันจะไปรวมในคลิปของการสอนทำขนมโตเกียวนะ จะเป็น EP 1นะฮะ เกี่ยวกับการเตรียมแป้งและไส้ แต่คลิปนี้เดี๋ยวจะเอา วิธีการทำแบบสั้นๆนะ ตัดเอาเฉพาะหมูสับมาให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
อันนี้เป็นหมูสับนะครับ เป็นหมูติดมันนะ เอามาทำเป็นไส้หมูสับนะครับ ใส่กับไส้กรอกกับไข่นะฮะ นี่เราจะ เหมือนกับต้มเลยนะครับ เอาแบบว่าเอาหมูมาใส่ในหม้อแบบนี้ แล้วก็ ใส่กระเทียมพริกไทยนะครับ รากผักชีโขลกใส่ลงไปนะ ตำลงไป ก็ใส่เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ อันนี้หมูครึ่งโลนะ นี่ หม้อก็จะเป็นหม้อเบอร์28นะ ใส่น้ำเกือบครึ่งหม้อนะ เป็นการต้มเลยครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะนะ พอหมูสุกเราค่อย ไปใส่ตะแกรงกรองเอาน้ำออกนะครับ ก็จะคนเรื่อยๆนะ ถ้าไม่คนมันจะเป็นก้อนนะครับ คนเรื่อยๆ การใส่น้ำเยอะๆนี่ก็จะช่วยให้หมูแบบมันไม่เป็นก้อนนะ มันไม่ติดกันนะครับ หมูมันจะแบบ เป็นแบบชิ้นเล็กๆนะครับ นี่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เวลาใส่ขนมมันก็จะทำให้ มันไม่เปลืองด้วยนะครับ หนึ่ง แล้วก็ ผมว่าอย่างเงี้ยมันกินอร่อยนะ มันเป็นหมูติดมันด้วยครับ มันก็จะออกเยอะ เราใช้หมูติดมันนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ ประมาณสัก5นาที10นาทีก็เสร็จแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ต้องคนตลอด แล้วก็จะทิ้งไว้ให้มันเดือดอย่างนี้ก็ได้นะครับ สัก1นาที2นาที แล้วก็ค่อยมาคน แบบนี้อีกทีหนึ่งครับ ไม่ให้หมูเนี่ยมันติดกันเป็นก้อนนะ เห็นไหม คือหมูอยู่ในน้ำแบบนี้ กระเทียมก็ เป็นกระเทียมโทนนะครับ ไม่ได้แกะ ไม่ได้เอาอันนี้ออกนะ เนี่ยเปลือกกระเทียมอ่ะ ก็ใส่ลงไปเลยฮะ เวลาไปใส่ไส้ขนมก็ กินมันเข้าไปทั้งกระเทียมนะครับ ดูอย่างนี้มันเหมือนกระเทียมมันเยอะนะ แต่ที่จริงเปลือกมันลอยอยู่ครับ หมูมันจมอยู่ข้างล่างนะ เวลาเราเอาน้ำออกแล้วเนี่ยมันจะกระเทียมมันก็นิดเดียวครับ ไม่เยอะ ถ้าใครแบบไม่ชอบก็แกะกลีบมันออกนะ แกะเปลือกมันออกนะครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เนี่ยเราก็ ปล่อยให้มันเดือดอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณ1นาที2นาทีนะครับ มันที่มันอยู่ในแบบมันเป็นก้อนเล็กๆอ่ะ มันก็จะออกไปด้วยนะ มันจะออก มันจะ ชิ้นหมูมันจะก็จะมันก็จะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ นี่เห็นไหม ก็ปล่อยให้มันเดือดอย่างนี้นะครับ สัก1นาที2นาทีนะ เพราะว่าตอนแรกเราคนไปแล้วมันไม่ติดก้นหม้อแล้ว ก็ไม่เป็นไรปล่อยไป พอมันสุกดีๆเราค่อยมากรองออกนะครับ นะครับพอต้มได้สัก อันนี้ผมต้มมาประมาณ5นาทีแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะอยู่ก็เลยจะหวดให้มันแบบแห้งลงนิดนึงนะครับ เห็นไหม น้ำจะลดลงไปนิดนึงนะ ทีนี้ผมก็จะเอามาเทใส่ ตะแกรงนะครับ ด้านล่างก็จะมี แบบ กระมังนะครับ รองน้ำอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เอาหมูใส่ตรงนี้นะ ผมว่าตั้งพื้นดีกว่านะ ตั้งครับ ไม่ใช่ของมันเหรอ เทลงไปเลยนะ โอเค กดน้ำมันออกนิดนึงนะครับ รอให้มัน กดน้ำมันออกนิดนึงนะครับ รอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเอาไปใส่กระปุกนะ ทีนี้น้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะแยกชั้นระหว่างน้ำกับไขมันนะ เราสามารถตักไขมันด้านบนเนี่ย นะเอาไปเจียว ไล่น้ำออก แล้วก็เอาน้ำมันนะไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้ทอดหรือว่ากรองเอาน้ำมันไว้ขายก็ได้ครับ มันมีคนรับซื้อน้ำมันเก่านะ นี่ก็เป็นวิธีการทำหมูสับนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมจะมีอะไรที่จะ เป็นความรู้ก็จะมาแชร์กันอีกนะฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม